สวัสดีครับ มีอะไรอยากจะฝากถึงพี่ป .หก บ้างในฐานะที่พี่ๆเขากำลังจะจบการศึกษาจากโรงเรียนบ้านขามเปี้ยแล้ว
ขอให้พี่พี่ป หกโชคดีค่ะ ขอให้พี่พี่โชคดีนะคะ ขอให้ดิวโชคดี ขอให้พี่ป หกโชคดี คิดถึงหนูด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับนักเรียนป .หก นะคะคุณครูก็ขอให้นักเรียนเป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็ตั้งใจเรียนนะคะ ขอให้โชคดีกับการเรียนในระดับชั้นที่สูงต่อไปค่ะ
Congratulations ค่ะเด็กๆ อยากให้เอ่อเด็กๆโชคดีนะคะ แล้วก็ให้คิดเสมอว่า ถ้าวันใดที่อ่อนล้าเหนื่อยล้า หันไปหาหมูกระทะนะคะ สู้ๆค่ะ
ครับผมในฐานะที่พวกเรา กำลังจะจบการศึกษานะครับผมก็ขอให้พวกเรามีแต่ความสุขเจอแต่สิ่งที่ดีเป็นที่รักของคนรอบข้างและก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น นะครับ
นับจากมื้อนี้ไปก็จะไปสู่อีกวัยหนึ่งแล้วเนาะก็จะไปเรียนมัธยม สิ่งที่ครูอยากให้ ซุมโตพบเจอก็คือพบเจอเพื่อนที่ดีๆ พบเจอหมู่ที่ดีๆ เจอสิ่งดีๆในชีวิต มีความสุขทั้งกายและใจ เรียนยังไงก็ได้ขอให้จบ รักทุกคนค่ะ
ค่ะคุณครูวนานะก็ขอให้ลูกๆป .หก ทุกคนนะคะ มีความสุขแล้วก็ก้าวเดินไปสู่จุดหมายที่ตั้งไว้ ขอให้หนูใช้ชีวิตอย่างมีความสุขรักนะ จุ๊บจุ๊บ
อ้าวนักเรียน ไอปีการศึกษานี้นักเรียนจะได้จบการศึกษาแล้วครูขออวยพรให้นักเรียน มีความสุขมีความเจริญถ้าไอถ้าจบออกไปก็ ขอให้ถ้าได้มีงานทำก็ขอให้ได้เป็นคนดีของสังคมทำประโยชน์เพื่อสังคม ให้เป็นเด็กดี เป็นคนดี มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานต่อไป สวัสดีค่ะ
เอาสำหรับเด็ก ที่จะจบป หก ในรุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รุ่นนี้เนี่ยเป็นเด็กที่ น่ารักนะครับเด็กป หก รุ่นนี้ ปฏิบัติอยู่ที่โรงเรียนนี่เป็นเป็นที่น่าสรรเสริญเป็นที่น่ายกย่องนะครับไม่ว่าจะเป็นด้าน การเรียนนะครับด้านกิจกรรมต่างๆนะครับก่อนจะจบจากโรงเรียนนี้ก็ขอฝากนะครับขอฝากให้ รักษาความดีนะครับรักษาความดีของตัวเองเอาไว้นะครับแล้วก็ตั้งใจ ตั้งใจเรียนตั้งใจศึกษาค้นคว้า เพื่อที่จะนำความรู้มาพัฒนาตนเองนะครับพัฒนา เพื่อให้ไปสู่ในระดับชั้นสูงๆต่อไปก็ขอให้ทุกคนนะครับประสบความสำเร็จนะครับ ในระดับการเรียนในชั้นสูงๆต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ครับก็ ก่อนอื่นก็ต้องแสดงความยินดีกับ ลูกๆป หก รุ่นที่จบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในครั้งนี้นะครับ รุ่นนี้ถือว่า เป็นรุ่นที่น่ารักอีกรุ่นหนึ่งที่ ช่วยเหลืองานโรงเรียนได้ได้เยอะมากนะครับ หลายๆเรื่อง ก็อยากจะฝากว่าเราต้องได้เตรียมตัวเตรียมใจ เตรียมตัวก็คือต้องเตรียมตัว ในเรื่องของการที่จะเรียนในชั้นที่สูงขึ้น ก็จะมีความยากขึ้น มีสังคมใหม่ มีสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ ครูใหม่ เพื่อนใหม่ เนี่ยเราต้องเราต้องจากการเตรียมตัวเพื่อที่จะปรับตัวให้เข้ากับ สิ่งใหม่ๆ ส่วนการเตรียมใจ เตรียมใจก็คือเตรียมใจ ในฐานะที่ที่เราเป็นช่วงวัยที่กำลังจะเปลี่ยน เปลี่ยนจากเด็ก ไปเป็นวัยรุ่นแล้ว เป็นวัยรุ่นตอนต้น เพราะฉะนั้นต้องเตรียมใจให้พร้อม ไม่ไม่ใช่คึกคะนองไปแต่กับเพื่อนกับสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ ต้องเตรียมใจให้พร้อมว่า เราจะต้องมีความตั้งใจ คิด ให้รอบคอบมากขึ้น คิดหลายๆด้านมากขึ้น โดยเฉพาะให้คิดถึงครอบครัว ให้คิดถึงพ่อและแม่ มีปัญหาอะไรก็ต้องปรึกษาพ่อแม่ก่อน ปรึกษาผู้ใหญ่ ปรึกษาคุณครูก่อน ข้อที่ควรระวังก็คือเรื่องเรื่องของการ การคบเพื่อน และก็ จะชักชวนกัน จะรวมกันทำทำในสิ่งต่างๆ ถ้าทำในสิ่งดีก็จะดีไป แต่ถ้าทำในสิ่งที่ไม่ดีก็ก็เกรงว่า จะจะเตลิดเตลิดไปไกล จะทำให้เสียเสียโอกาสเสียอนาคตได้ ในโอกาสนี้ก็ขอขอฝากแค่นี้แหละนะครับ เพราะว่าที่จริงอยาก มีเรื่องฝากฝากไว้ก่อนหน้านี้นานเยอะแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากแค่นี้แหละ ครับ โชคดีครับลูกๆ